A nine point five, didn't he? Or, you know, not really a true number nine, which he isn't. Um, I think they have an idea that Cunha and Mbeumo could play up top.
สวัสดีครับทุกคน ผมหายหน้าไป สอง วันนะครับ พอดีเมื่อวานผมติดประชุมสำคัญนะครับ ก็เลยมาทำคลิปไม่ได้จริงๆครับ แต่ว่าก็ยังมีทำเรื่องโทมัสแฟรงก์กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ลงไปในช่องวงในนะ ไม่แน่ใจได้ดูกันหรือเปล่านะครับ วันนี้กลับมาที่ช่องหลักของเราเรื่องของตลาดการซื้อขายนักเตะครับ เดี๋ยวจะเปิดรอบที่สองเนี่ย จันทร์หน้าก็คือ สิบหก มิถุนายน คราวนี้ยาวจนถึง หนึ่ง กันยายนเลยนะครับ ก็เป็นรอบปกติครับ เพราะว่าไอ้หนึ่งถึงสิบเนี่ย อันนี้รอบพิเศษ เพื่อที่จะให้โยกย้ายกันก่อนไป ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ ซึ่งแมนซิตี้จัดหนักเหลือเกินนะครับ เรามาลุยเรื่องของเราก็คือปีศาจแดงครับ ล่าสุดเราได้ breaking จากวงในอย่างลอรี่วิทเวล The Athletic ครับ คนเนี้ยคือเทพบุตรสุดหล่อของแฟนบอล เอ็ม ยู ที วี เลยนะครับ ไปออกรายการ Stepford Paddock แล้วก็พูดออกมานะครับ คือโดนจี้หนักมากเรื่องของ Mbeumo เขาบอกเลยครับว่าจนแล้วจนรอดเดี๋ยวแมนยูจะได้ดีลนี้กับเบรนท์ฟอร์ดครับทุกคนครับ มันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมมาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับ ส่วนโยเคเรสแมนยูเจอคู่แย่ง ทีมเดิมก็คืออาร์เซนอลครับทำไมกลับมา เพราะปิด job กับเบนจามินเซสโก้ไม่ได้อาจจะเป็น เกมทางธุรกิจก็ได้ว่าไลป์ซิกค่าตัวแพงไม่แพ้โยเคเรสเลยนะ ถ้าอย่างนั้นเขาจะวกกลับมาล่าสุดเตรียม bid โยเคเรสกับสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วนะครับ แล้วก็รู้กันใช่ไหมว่าเขาทะเลาะ กับต้นสังกัดเขาแล้วก็ประธานลบ biographic อะ ไอจาก ไอ จี ออกทั้งหมดนะครับ ส่วนโอซิมเฮน แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวบอกว่าแมนยูมีไม้ตายในการได้ตัวถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้จริงๆเนี่ยถ้าจะวกกลับไปโอซิมเฮนมี trick trick นี้นะครับ แล้วก็ขาออกเจดอนซานโชครับ มี สาม ทีมในพรีเมียร์ลีกสนใจเขา แต่ค่าตัวน้อยนิดเหลือเกินจะเป็นยังไงติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับ ผมมีสินค้าล็อตที่สอง เสื้อที่ฮอตที่สุด หนึ่งในสาม top three ของ สอง เดือนที่ผ่านมาครับ นั่นก็คือเสื้อทีเชิ้ตแฟชั่นของรูเบนอโมริม และนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ ตอนที่ผมไปทัวร์ที่มาเลเซียแล้วก็ฮ่องกงนะครับทุกคน นักเตะแมนยูไนเต็ดโดนบีบให้ใส่เสื้อตัวนี้ครับ เพราะมันเป็นตัวที่ขายดีที่สุดอันดับต้นๆเลยผมว่า หนึ่ง สอง สาม น่าจะอันดับสอง เพราะว่าไอ้แจ็คเก็ตหนังอันนั้นหมดไปแล้ว hood อโมริมเนี่ยขายดีอันดับหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้อันดับสองนะครับ แต่ว่าบ้านเราตอนนี้อากาศร้อนอยู่ก็เอาตัวนี้ไป ผมได้มาเพิ่มอีก เจ็ด ตัวเท่านั้น เดินฮ่องกงเดินมาเลเนี่ยแบบสตาฟโค้ชแมนยูใส่เสื้อตัวนี้เยอะมาก แล้วนักฟุตบอลก็คือใส่ตัวเนี้ย เข้าเมืองโชว์ตัว เป็นเสื้อที่ limited มาก ถ้าใครใส่ได้เอาไปเลย ผมได้ไซส์ S ยุโรปมาอีก เจ็ด ตัว ก็คือ M Asia ก็คือตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยแหละครับ มันเป็น S ยุโรป M Asia เพราะฉะนั้นต้องการคนไซส์เล็ก เท่านั้น เจ็ด ตัวคิดราคาเท่าเดิมเลยครับ ไม่มีการชาร์จใดๆทั้งสิ้นทั้งที่จริงๆเป็น rare item ไปแล้ว สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครอยากได้มี เจ็ด ตัวเท่านั้น ย้ำว่าเป็น S ยุโรปหรือว่า M ประเทศไทยเนี่ยแหละครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ เจ็ด ตัวเท่านั้นนะครับ และก็ตอนนี้ยังไม่รับ pre-order นะครับ ส่วนคนที่อยากได้ไซส์ใหญ่วันนี้ มีไปดูมาให้มี Pre-Match Warm Up เอ็กซ์ แอล เหลืออีก สี่ ตัวนะครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย อันนี้ลงวอร์มเป็นเป็นเกรดเดียวกับเจอร์ซี่เสื้อบอลนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยหลายคนบ่นบ่นว่าค่อนข้างใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาเอาไซส์ เอ็กซ์ แอล เนี่ย อาจจะต้องเป็นคนที่ตัวใหญ่แบบ เอ็กซ์ แอล แล้วแบบแน่นอ่ะ หรือ สอง เอ็กซ์ แอล เอาได้เลย มี สี่ ตัวเท่านั้น สองพันห้าร้อย บาท วันนี้ปล่อย สอง ตัว ทีเชิ้ตรูเบนอาโมริม และเสื้อ Pre-Match Warm Up ใครไซส์เล็กมาเอาแฟชั่นตัวนี้ ส่วนใครไซส์ เอ็กซ์ แอล หรือ สอง เอ็กซ์ แอล ไปเอา Pre-Match Warm Up ตัวนี้ สองพันห้าร้อย ตัวนี้ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับ ก่อนตลาดปิดในวันที่ สิบ มิถุนายนเนี่ยน่าจะตามจนแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ ก็เคยทำคลิปไปแล้วว่า รอบที่ หนึ่ง กับการที่แมนยูยื่นไบรอัน Mbeumo เนี่ยแห้วแน่ๆ หลังจากนั้นก็คือเงียบเลยเงียบชนิดที่แบบ เอาตามตรงนะ ไอราคา offer ที่ สอง ที่เสนอไปอ่ะ อย่างที่ผมบอกครับ มีแค่ The Mirror เจ้าเดียวที่บอกตัวเลขครับ ก็คือประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์เจ้าใหญ่ ๆ ที่น่าเชื่อถือแบบวงในเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าแมนยูสุดท้ายแล้วยื่น offer ที่ สอง เท่าไหร่อ่ะรอบแรกเนี่ย พวกระดับเทพๆเขารายงานตรงกันว่า สี่สิบห้า บวก สิบ นะครับ ล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของ Manchester Evening News บอกว่า ปีศาจแดงจะไม่เพิ่มมากกว่า หกสิบ ล้านปอนด์แล้วนะครับ อันนี้คือรวมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น add อง add-on ก็คงมองแล้วครับว่านักเตะไม่ได้มีประสบการณ์อะไรขนาดนั้นนะครับ ซื้อราคาเนี่ยก็ค่อนข้างแพงแล้วนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของลอรี่วิทเวลนะครับ คุณผู้ชมเราจะพูดถึงซามูเอลลัคเฮิร์สลัคเฮิร์สเนี่ยจะเป็น Manchester Evening News ที่นำเสนอข่าวที่แบบโหลึกๆของแมนยูซึ่งหลังๆอ่ะข่าวลบมันเยอะ ซึ่งเขาก็โดนแบนลอรี่วิทเวลจะเป็นนักข่าวที่หล่อครับ สาย The Athletic ไปทำงานกับ เอ็ม ยู ที วี ทำ The Red Devils แบบนี้ครับ โอ้โห โดนจี้หนักครับ ไปออกรายการเป็น channel ของ YouTube Stretford
Not really a true number nine,
Paddock นะครับจี้ไปจี้มามันมีคำผมไม่นั่งฟังนะ ครับ
Um, I think they have an idea that
โอ้โหพอไปได้ ได้ยินคำพูดสุดท้ายเขาบอ
Cunha and Mbeumo could play up top, you know, kind of have a sort of fluid
กว่า eventually คือแบบในที่สุดอะ ดีลนี้ของแมนยูกับ
front three,
เบรนท์ฟอร์ดไม่ พลาด
maybe having
ยังไงแมนยูได้ ตัว
in there.
แน่นอนอันนี้คือการยืนยันของวิทเวลซึ่ง
He
ถือว่าเป็นวงใน
like to stay. He's got a contract
เขาให้เหตุผลครับ เขาบอกว่าที่เขามองว่าดีลนี้จะ
until twenty thirty, say,
รุล่วงในที่ท้ายที่สุดเนี่ย
uh, and also the value that he's got
เป็นเพราะว่าหนึ่งนักฟุตบอลต้องการมาแมนยู
is still significant. So if you're gonna sell him
แม้ว่าสเปอร์จะเป็นตาอยู่
to,
โทมัสแฟรงค์
again, back to the P S R calculations, you need to sell him for a
ได้รับการ แต่งตั้งกับไก่ เดือยทอง
Feet
แต่ว่านักฟุตบอล
work. So that's
ชอบปีศาจแดงเหตุผลหลักๆสองข้อคือ
loan actually
หนึ่งอาจจะเชียร์ตั้งแต่ต
think it's into
อนเด็กเป็นทีมดัง
negotiating.
ติดตามมาตั้งแต่
Um, I, yeah, I
สมัยประสบความ สำเร็จ
gun to my head, I could
แล้วก็ข้อที่สองเถียงไม่ได้ก็คือให้ค่าเหนื่อยสูง
nine.
ซึ่งค่าเหนื่อยตรงเนี้ยมันยังไม่ลดไปจาก
Um,
สองแสน เลย
as the weeks
ก็ไม่รู้ว่าจะจบที่เท่าไหร่ อันนี้คือสองข้อหลักๆ ที่นักฟุตบอลเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
wanting
และเอบูโมเป็นแคเมรูนคุยกับโอนาน่าอยู่แล้ว
and The with the
นะครับเพราะฉะนั้นก็มีเพื่อนที่เป็นชาติเดียวกันอยู่ทั้งที่จริงๆเขาเป็นฝรั่งเศสแคเมรูนนะนะครับไม่เพียงเท่านั้นครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยฮะวิทเวลบอกว่ามี lesson lesson คือบทเรียนครับบทเรียนในที่นี้คือไอแวนโทนี่ครับทุกคนเขาเคยยื้อช่วงนั้นนะครับไม่มีใครเก่งกว่าไอแวนโทนี่ครับกองกลางของเบรนท์ฟอร์ดเป็นเดนมาร์กหมดเลยพวกนอกงนอกานะครับแต่ข้างหน้านะครับก่อนวิซ่าเนี่ยคู่หูของ Mbeumo คือไอแวนโทนี่ซึ่งพอติดทีมชาติอังกฤษแล้วเขาเก่งมากเขาครองบอลเขาเหนียวแข็งแรง ดังที่สุดคือถ้ายิงจุดโทษอังกฤษที่ไม่มอง ไม่มองบอลมองโกแล้วก็ยิงตุ้มเข้าไปโอ้โหตอนนั้นโคตรดังเลยนะครับ ค่าตัวมันไปร้อยล้าน ไม่ลดอาร์เซนอลจีบยังไงก็ไม่ลดทั้งที่จริงๆแล้วโอ้โห บ้านใกล้เรือนเคียงในลอนดอนน่ะ นักบอลดูก็รู้ว่าอยากย้ายมาก สุดท้ายเสร็จ ปีต่อมาเนี่ย ค่าตัวลดมาเหลือหกสิบมั้งแล้วไม่มีคนเอา นะครับสุดท้ายขายเอาอาลีซาอุดิอาระเบียสี่สิบล้านปอนด์ครับทุกคนความหมายคือช่องว่างของมหาศาลที่ไปตั้งราคาสูงสุดๆเนี่ยมันหายไปถึงหกสิบคือถ้าหากคุณตั้งตาม ตลาดอย่างเช่นสมมติเจ็ดสิบคุณอาจจะ ปิดด้วยการได้ตังค์ถึงหกสิบล้านปอนด์ก็ได้นะครับนี่มันหายเยอะมากนะครับนั่นคือบทเรียนของเบรนท์ฟอร์ดครับเพราะฉะนั้นกับ Mbeumo เนี่ยเขาไม่ดันขึ้นหรอกครับเต็มที่เนี่ย ได้ตรงเนี้ยยังไงก็ต้องขายแมนยูไนเต็ดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทีมก็ต้องสร้างใหม่ทั้งโค้ชใหม่ซึ่งตรงเนี้ย ล่าสุด เอ่อตัวเต็งในการเป็นตัวแทนของโทมัสแฟรงค์คือสกอตต์พาร์เกอร์ของเบอร์ลี่และก็คีไลแมคเคนนาอดีตผู้ช่วยของโอเลกุน่าโซชาที่คุมอิปสวิชตกชั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางฝั่งของวิทเวลฟันธงแมนยูได้ดีลนี้แน่ๆอยู่ที่ว่าเมื่อไหร่อาจจะเป็นหลังตลาดเปิดไปได้ไม่นานนะครับเพื่อให้พร้อมไปเล่น pre-season ในเดือนกรกฎาคมนะครับอ่ะจบทีนี้ไปที่โยเคเรสกันบ้างโยเคเรส เอ่อสองวันที่ผ่านมาผมดันไม่ได้มานะครับผมมีพูดลงไปใน Sport Corner แบบลึกๆเลยคือ เขามีปัญหากับ Sporting Lisbon อ่ะฟังตัวเลขไม่ต้องเอาสกุลเงินนะสั้นๆเลยจริงๆหลายคนน่าจะฟังไปใน พี พี ที วี แล้ว คือโยเคเรสครับเขามีค่าฉีกสัญญาที่ Sporting ตั้งไว้ที่แปดสิบสี่ล้านปอนด์ ทีนี้ครับฤดูกาลที่แล้วเขาฟอร์มฮอตมากนะครับเขายิงประตูกระหน่ำเลย เขาได้ทำสัญญาลูกผู้ชายครับปากเปล่า Gentleman Agreement เอาไว้ โดยตอนแรกก็ไม่ได้บอกว่าคุยกับใคร เอเจนต์เขาและตัวแทนของ Sporting คุยกันว่าจะอยู่ให้ต่ออีกหนึ่งปีก็คือฤดูกาลนี้ แต่ว่าหลังจากนี้ ต้องยอมลด ค่าฉีกสัญญาลงมานะเพราะแปดสิบสี่ล้านปอนด์เขาก็คงมองว่าเขาย้ายยาก นะครับซึ่งไอตอนที่ไปตกลงเนี่ยเขาอ้างว่ามันลงมาถึงห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์จาก แปดสิบสี่นะแต่ห้าสิบเอ็ด add on แปดคือห้าสิบเก้า ก็ยังเยอะ จากแปดสิบสี่ลดเหลือห้าสิบเก้านะครับสุดท้ายปีนี้ก็ยิงอีกยิงกระหน่ำอีก และพอจบฤดูกาลนะครับประธานสโมสรของ Sporting บอกว่าขายไม่ได้ราคานี้มันถูกเกินไป นะครับให้มาอยู่ที่ตรงกลางก็คือ ตอนแรกคุยแปดสิบสี่ เอเจนต์กับตัวเขาเหลือขอเหลือห้าสิบเอ็ด ให้เด้งกลับไปประมาณกลางๆที่หกสิบเจ็ดขึ้นไปนะครับซึ่งโยเคเรสโมโหมากก็ลบข้อความทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Sporting ใน Instagram เหลือแค่เป็นนักกีฬา แต่ก็ลบทั้ง Nike แล้วก็ลบ สวีเดนออกไปด้วยนะ คือเหลือแค่ตรงๆเลยคือ Sport Person อะแค่เป็นนักกีฬานะครับล่าสุดตรงนี้เนี่ยไม่ใช่แค่แมนยูที่เป็นตัวเต็งนะครับแต่ว่ามีอาร์เซนอลวกกลับมาหา Sporting อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาดีลกับเบนจามินเซสโก้ไม่จบสักทีหนึ่งนะครับอาร์เซนอลได้ซูเบเมนดี้ไปแล้วแต่ว่าค่าตัวของ เซสโก้ที่ไลป์ซิกอยากได้เนี่ยโอ้โหราคามันก็แพงมากครับ หกสิบเจ็ดถึงแปดสิบสี่ ล้านปอนด์นะครับผมว่าปืนใหญ่ก็คงอาจจะใช้การตลาดตรงนี้ว่าถ้าเองคิดแพงฉันกลับไปหาโยเคเลสก็ได้นะเพราะว่าดูแล้วราคาอาจจะถูกกว่าเบนจามินเซสโก้นะครับซึ่งตรงนี้มันยังไม่จบนะครับทีนี้กลับมาที่โอซิมเฮน วิกตอร์โอซิมเฮนเนี่ยกับแมนยูนี่คือแตะน้อยมากจนผมมีคำถามครั้งหนึ่งบอกว่า เฮ้ยเอาตามตรงทั้ง Mbeumo และโยเคเลสเนี่ยนะ ราคาค่าฉีกสัญญาเนี่ยมันแพงกว่าโอซิมเฮนอีกนะเพราะว่านาโปลีตั้งไว้หกสิบสี่ล้านปอนด์นะครับแต่ว่าทุกอย่างมาจบตรงที่เขาเรียกค่าเหนื่อยแพงมาก very high very high ในที่นี้อาจจะ สามแสนห้าหมื่น ถึง สี่แสน ไปเลยซึ่งแมนยูแทบจะไม่เคยแตะ นะครับแต่ว่าวันนี้ครับ สื่อทางอิตาลีแล้วก็แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งก็บอกว่าแมนยูจริงๆมีไม้ตายถ้าหากว่าไม่ได้ใครจริงๆตลาดล้มไม่ได้ Mbeumo ไม่ได้โยเคเรส กลับไปหาโอซิมเฮนยังมีโอกาสเป็นไปได้อยู่ข้อหนึ่ง ก็คือ เดลอเรนติสประธานสโมสรของนาโปลีและคอนเต้ เซ็งมากครับเขาบอกเป็นแชมป์นะฮะแต่ว่าอ้วไม่มีตังเสริมให้ลือนะฤดูกาลนี้ ต้องได้แบบการสลับ ขั้วกันซึ่งตรงนั้นมีโอกาสที่ กานาโชจะกลายเป็นตัวแปรทันทีครับเพราะมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย นาโปลียื่นอย่างเป็นทางการนะครับสี่สิบล้านปอนด์ครับแมนยูไม่ขายอยู่แล้วเพราะว่าขนาดเชลซีจะยื่นหกสิบแมนยูก็ยังไม่ขายเลยนะครับถ้าตรงนี้มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าบังคับสลับขั้วกันโอซิมเฮนมาแมนยูแล้วก็กานาโชไปที่นาโปลีเพราะค่าตัวพอๆกันแมนยูตั้งไว้หกสิบกว่าๆซึ่ง โอซิมเฮนก็หกสิบสี่ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นดีลที่เป็นไปได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าการนาโชยังอยากเล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่อยากจะแบบแก้ตัวดูซิว่าในอังกฤษเขายังคงดีไหมมีสามทีมในอังกฤษสนใจเขานะครับเช่นเดียวกับซานโชครับซานโชตอนนี้นะครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เซบาสเตียนเคลออกมาปฏิเสธบอกว่าดอร์ทมุนด์ไม่ซื้อซานโชกลับไปแน่นอนในครั้งที่สามเพราะว่าค่าเหนื่อยแพงเกินกว่าที่ เสือเหลืองจะจ่ายได้นะครับแต่ว่าค่าตัวของซานโชล่าสุด มีการเปิดเผยว่าเหลือแค่ยี่สิบล้านปอนด์เลยครับโหแบบน้อยมากเลยนะซื้อมาเจ็ดสิบกว่า นะครับก็มีสามทีมสนใจตอนนี้ครับคือสเปอร์วิลล่าและนิวคาสเซิลนะครับก็ลองดูครับมัน ตลาดการซื้อขายมันเปลี่ยนแทบจะทุกๆสิบสองชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับไม่ใช่เพียงแค่หนึ่งวันนะครับนาทีนั้นมีช่วงว่า Mbeumo ไม่ได้มีกระแสข่าวว่าอาบูริมอาจจะมองซานโชซึ่งถ้าไม่ได้จริงก็อาจจะเอาอยู่ต่อก็ได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายถ้าได้มาปุ๊บเนี่ยก็ต้องขายออกไปนะครับซึ่งล่าสุดนะตรงนี้เนี่ยค่าตัวของ ไอ้บรรดาตัวยืมอะแรชฟอร์ดสี่สิบ ซานโชเหลือยี่สิบอันโทนี่เหลือสามสิบห้าล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับคือเรียกได้ว่าต่ำมากเลยนะครับพอพูดถึงอันโทนี่เนี่ยเมื่อวานหลายคนน่าจะพลาดข่าวนี้ไปนะครับผมโพสต์ลงไปใน Facebook แล้วว่า มีการเปิดเผยจากหนังสือของ คีวอส ที่เป็น เอเจนต์ของเทนฮากแล้วก็หลายๆคนห้อยรุ่นอะไรแบบนี้ด้วยนะครับหนึ่งในนั้นคืออันโทนี่ครับมีการเปิดเผยในหนังสือเล่มนั้นครับ เปิดเผยว่าจริงๆและเอริกเทนฮากเนี่ยได้เบรกบอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดแล้วนะครับว่าอย่าซื้ออันโทนี่ตอนที่ราคา อาแจ็กซ์ เนี่ยเขาเรียกแพงมากนะครับคือตอนแรกค่าตัวมันอยู่ที่ประมาณสี่สิบล้านปอนด์นะครับ ทุกคนก็คงมองว่าสี่สิบห้า ห้าสิบก็คงซื้อมานะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันไปจบที่หนึ่งร้อยล้านยูโร ซึ่งเทนฮากเนี่ยเบรกแล้วบอกว่าราคานี้มันสูงเกินไปนะครับนักฟุตบอลไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นนะครับให้ให้ให้ล้มดีลนี้ไม่ได้เลยแต่ว่าบอร์ดบริหารของแมนยูชุดนั้นที่มีพวกเอ็ดวูดเวิร์ด ตอนนั้นเอ็ดวูดเวิร์ด พวกคนซื้อตัวแบบแก๊งเก่าอ่ะของเกเซอร์อ่ะบอกว่าไม่เป็นไร มีสองเหตุผลที่ขอเดินต่อคือนักฟุตบอลมี potential เก่งอนาคตน่าจะไปได้และสองคืออาร์เซนอลกำลังอยู่ในตลาด แย่งอยู่เพราะฉะนั้นพร้อมสู้ทุกราคาไปซื้อมาแปดสิบห้าล้านปอนด์ร้อยล้านยูโร สุดยอดไม่อยากจะนกนิ้วโป้งให้เลย เป็นเรื่องจริงที่เปิดเผยจากหนังสือล่าสุดของ Dutch and อะไรไม่รู้สักอย่างผมจำไม่ได้แต่ว่าเปิดเผยมาแน่นอน สุดยอดมากครับฟังแล้วก็โมโหมากเลยนะโอ้โห ก็ดีครับจะได้รู้ว่าเออเทนฮากไม่ได้แบบอยากจะซื้อขนาดนั้นผมว่ามันก็ไม่น่าโง่นะคือถ้าร้อยล้านยูโรดูนักฟุตบอลก็รู้แล้วว่าไม่ถึง เล่นหลีกรองมาใช่ป่ะแล้วประสบการณ์ก็ยังไม่เยอะนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมมองอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับก็เน้นหนักไปที่ลอรี่วิทเวลบอกว่า Mbeumo ไม่น่าจะพลาดกับแมนยูเพราะเบรนท์ฟอร์ดมีประสบการณ์ที่เสียเงินก้อนโตกับไอแวนโทนี่นั่นเองนะครับอ่ะช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อย เสื้อแฟชั่นของรูเบนอาโมริมครับทุกคนเสื้อที่ผมใส่อยู่ตรงนี้นะครับแมนยูใส่มา pre-season ไอ้ post-season กันเยอะมากนะครับหลายคนถามถึงกว่าจะหามาได้นะครับผมได้มาอีกเจ็ดตัวเท่านั้นซึ่งเป็นเจ็ดตัวไซส์เดียวเลยครับก็คือไซส์ S ยุโรป M ประเทศไทยครับอีกเจ็ดตัวราคาเดิมครับเป็นของ rare item ไปแล้วนะครับกว่าจะหามาได้จากประเทศอังกฤษเนี่ยยากมากเลยครับราคาเดิมครับสองสองเก้าเก้าครับใครที่ใส่ไซส์ M ประเทศไทยได้ เชิญได้เลยเร็วที่สุดนะครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่วนไซส์ใหญ่วันนี้เอาตัวนี้ไปครับ pre-match warm up ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับที่ไว้ใส่ก่อนเล่นในโอลด์ทราฟฟอร์ดมี เอ็กซ์ แอล สี่ ตัวแต่เป็น เอ็กซ์ แอล ที่ยุโรปสะโพกจะใหญ่กว่านะครับสแตมป์ ยู เค เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเป็นคนที่ใส่ เอ็กซ์ แอล แล้วแบบพอดีนะถ้าถ้าใส่แล้วใหญ่อย่าเอาตัวนี้ แต่ถ้าคนใส่ สอง เอ็กซ์ แอล ใส่ เอ็กซ์ แอล ยุโรปตัวนี้ได้แน่นอนนะครับตัวนี้ สองพันห้าร้อย มีสี่ตัวปล่อยสองอย่างครับไลน์เข้ามา แล้วก็ฝากไปดูช่องวงในครับมีทำเรื่องทำไมสเปอร์ถึงกล้าแต่งตั้งโทมัสแฟรงค์เป็นกุนซือแทนแอนโปสเตโคกลูชมได้ต่อในช่องวงใน by ป๊อปวีระพลครับ